แฉเบื้องหลัง BHQ ขู่ฟ่อแต่ปอดแหก ตู้เหล็กไทยที่เครนหน้าไหนก็ยกไม่ขึ้น ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง รถเครนเขมรผวา M60 ของไทยเผ่นป่าราบ แฉเบื้องหลัง BHQ ขู่ฟ่อแต่ปอดแหก ตู้เหล็กไทยที่เครนหน้าไหนก็ยกไม่ขึ้น ทุนจีนเทาดิ้นพล่าน สั่งลุยชนชายแดน ไทยไฟเขียวล้ำเส้นเป่าทิ้งทันที
ล่าสุดนี่เขมรมาประชิดตู้คอนเทนเนอร์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ช่วงบ่าย 2 โมงตรง ฝั่งเขมรขับรถเครนเข้ามาประชิดหน้าแนวตู้คอนเทนเนอร์ 50 ตู้ ที่ฝั่งไทยเราตั้งเอาไว้ ทำทีท่าเหมือนจะเข้ามายกตู้ของเราออกไปตามที่เคยประกาศกร้าวไว้ก่อนหน้านี้ แต่พอถึงเวลาบ่าย 2 ครึ่ง ทางกันจอมพลังก็ออกมาเผยว่า รถเครนคันนั้นพอขับเข้ามาใกล้ๆ เห็นฐานบังเกอร์บนตู้คอนเทนเนอร์ของเราที่มีปืนกลหนัก M60 ตั้งอยู่ พร้อมกับนาวิกโยธินไทยที่เตรียมพร้อมแบบ 100% รถเครนคันนั้นก็รีบหักหัวเลี้ยวกลับแทบไม่ทันเลยครับ
อือหือ ไม่กล้าแม้แต่จะแตะตู้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือฝั่งไทยเรามีความพร้อมสูงสุด และมีมาตรการตอบโต้ที่เด็ดขาดมากๆ คำสั่งที่บอกว่าไฟเขียวล้ำเส้นยิงทันทีเนี่ย เขมรเขารู้ดีว่าถ้าล้ำเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว กระสุนปืนกลหนักพร้อมจะพุ่งแน่นอน นี่คือความเด็ดขาดของกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดของไทยเรา
ฝั่งเขมรนี่อยู่ไม่สุขกันเลยนะคะ ตั้งแต่เราตั้งตู้คอนเทนเนอร์ 50 ตู้
แน่นอนครับ เพราะพื้นที่มันเป็นแหล่งทำมาหากินของกลุ่มทุนจีนสีเทาไปแล้ว มีทั้งบ่อนคาสิโน มีทั้งศูนย์คอลเซ็นเตอร์ ทีนี้พอมันเป็นธุรกิจสีเทา การขนส่งเสบียง วัสดุก่อสร้าง หรือแม้แต่การลอบข้ามแดน มันก็ต้องอาศัยช่องทางธรรมชาติแถวๆบ้านท่าเส้นนี่แหละครับ พอเราเอาตู้ไปวางขวางปิดตายเส้นทางรอยต่อทั้งหมด ก็ทำให้รถขนของผ่านไม่ได้ คนข้ามไม่ได้ ธุรกิจสีเทาก็ชะงัก ขาดทุนกันย่อยยับ การวางตู้ครั้งนี้มันจึงสำคัญมากในการสกัดกั้นอิทธิพลของจีนเทา และยังเป็นการปักปันเขตแดนเชิงกายภาพที่ชัดเจนด้วยครับ
แหมก่อนหน้านี้ฮิงบุญเฮียงก็ออกมาขู่ว่าให้ไทยรื้อตู้ออกใน 3 วัน ไม่งั้นจะส่งทหารมารื้อเอง สุดท้ายก็โผล่มาแค่รถเครนคันเดียวเนี่ยนะคะ
ก็นั่นนะสิครับ ฮิงบุญเฮียงเนี่ยเขาเป็นถึงผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาความปลอดภัย หรือ BHQ ของเขมรเลย ออกมาขู่ว่าจะจัดการไทยภายใน 3 วันเมื่อช่วงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ แต่พอครบกำหนดกลับเงียบเป็นเป่าสาก นี่มันทำให้เห็นถึงข้อจำกัดและสถานการณ์ภายในของเขมรที่กำลังย่ำแย่เลยครับ อย่างแรกเลยคือกองทัพเขารู้ดีว่าขีดความสามารถในการรบประชิดตัวของเขาสู้ทหารนาวิกโยธินไทยไม่ได้ หน่วย BHQ ปกติเขาถนัดแต่ยิงจรวด BM-21 สนับสนุนจากแนวหลังนู่น จะให้ส่งทหารระดับหัวกะทิมาเดินหน้ากระดานชนกับปืนกลหนัก M60 ของไทย มีหวังได้ละลายทั้งกองพันแน่ๆครับ ซึ่งเขาก็ไม่อยากสูญเสียกำลังคนที่เป็นฐานอำนาจของตัวเอง อีกอย่างคือเศรษฐกิจเขมรตอนนี้กำลังวิกฤต การเปิดศึกสงครามกับไทยแบบเต็มรูปแบบมันเป็นการทำลายตัวเอง ไอ้คำขู่ 3 วันนะมันก็แค่การโชว์ power หลอกๆ เพื่อเอาใจนายทุนจีนเทาที่กำลังโวยวายอยู่เบื้องหลังเท่านั้นเองครับ พอถึงเวลาจริงก็เลยปอดแหก ไม่กล้าส่งทหารมา ส่งมาแค่รถเครนพลเรือนคันเดียว
แต่ถึงเขาจะยกจริง ๆ มันก็ยกไปไม่ได้ใช่ไหมคะ กันจอมพลังนี่บอกว่าตู้คอนเทนเนอร์มันถูกสลักติดกันหมด
ถูกต้องเลยครับ มันคือวิศวกรรมสนามของจริงเลย ตู้คอนเทนเนอร์เปล่าๆ ตู้หนึ่งยาว 40 ฟุต น้ำหนักก็ปาเข้าไปเกือบ 4 ตันแล้ว ฝั่งไทยเราเอามาวางเรียงจับตั้ง 50 ตู้ แล้วเชื่อมสลักล็อกติดกันทุกตู้ มันทำให้ตู้ทั้งหมดกลายเป็นกำแพงเหล็กผืนเดียวกัน น้ำหนักรวมกันนี่เกือบ 200 ตันเลยทีเดียวครับ ถ้ารถเครนเขมรฝืนเอาสลิงไปเกี่ยวแล้วดึงตู้ใดตู้หนึ่งขึ้นมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเครนจะยกไม่ขึ้นครับ และถ้าขืนเร่งเครื่องดึงต่อ ตัวรถเครนเองนั่นแหละครับที่จะหงายเงิบพลิกคว่ำพังยับเยินไปเอง การจะรื้อแนวกำแพงเหล็ก 200 ตันนี้ได้ ฝั่งนู้นต้องส่งช่างเชื่อม ช่างตัดเหล็ก เอาแก๊สมานั่งตัดสลักออกทีละจุด ซึ่งต้องใช้เวลานานมาก แถมตอนตัดก็มีทั้งแสงไฟ มีทั้งเสียงดัง ทหารไทยที่เล็งปืนอยู่ข้างบนก็เห็นชัดเจนครับ กลายเป็นเป้านิ่งเราไปอีก
ชัดเจนเลยค่ะว่าฝั่งไทยเราเตรียมการมาดีมาก
นอกจากรถเครนก็ยังมีนักเคลื่อนไหวฝั่งเขมรถือป้ายเดินมาอัดคลิปวิดีโอป่วนตรงหน้าแนวตู้คอนเทนเนอร์อีกครับ ซึ่งวิดีโอที่เขาปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์เนี่ยมันบิดเบือนชัดๆ เขมรส่ง IO มาถือป้ายแล้วตะโกนว่าคนไทยไม่มีแผ่นดินเป็นของตัวเอง ทั้งที่จริงๆ เขารุกรานแผ่นดินไทยชัดๆ เขมรต้องการจะปลุกกระแสคลั่งชาติ เพราะตอนนี้รัฐบาลฮุนกำลังเจอวิกฤต ก็เลยต้องสร้างเรื่องบิดเบือนประวัติศาสตร์ สร้างศัตรูร่วมขึ้นมา ซึ่งก็คือประเทศไทย เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของชาวเขมรไม่ให้ด่ารัฐบาลตัวเอง หันมาเกลียดคนไทยแทน นอกจากนี้มันยังเป็นการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ด้วยครับ เขากะว่าถ้าทหารไทยรำคาญแล้วเผลอยิงใส่พลเรือนพวกนี้ เขาก็จะเอาภาพไปฟ้องร้องกับชาวโลก ว่าทหารไทยรังแกประชาชนที่ไม่มีทางสู้ และที่สำคัญที่สุด คือเอาเรื่องชาตินิยมมาบังหน้า เพื่อปกปิดความจริงที่ว่ารัฐบาลเขมรกำลังเอาพื้นที่ไปประเคนให้นายทุนจีนเทาทำธุรกิจผิดกฎหมายนั่นเองครับ
พวกนายทุนจีนเทาเป็นตัวแปรสำคัญเลยหรือเปล่าคะที่ทำให้เขมรต้องเป็นเดือดเป็นร้อนขนาดนี้
มันชัดเจนอยู่แล้วครับ อย่างนายเหิงหัวฝางที่เป็นนายทุนชาวจีนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ พวกนี้เขาหอบเงินมหาศาลไปลงทุน สร้างเป็นรัฐอิสระที่กฎหมายกัมพูชาเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็จ่ายส่วย จ่ายเงินใต้โต๊ะก้อนโต ทีนี้พอไทยเราเอาจริง สั่งกวาดล้างคอลเซ็นเตอร์ สั่งปิดด่านชายแดนตัดวงจรอาชญากรรม พวกจีนเทาก็เหมือนขาดใจครับ เลยไปบีบทวงบุญคุณกับพวกผู้มีอำนาจในเขมรว่า นี่เลยเป็นเหตุผลที่แท้จริง ที่ทำให้กองทัพเขมรต้องยอมเอาชีวิตทหารตัวเองมาเสี่ยงปะทะกับไทย เพื่อปกป้องผลประโยชน์ให้ลูกพี่นายทุนจีนเทาล้วนๆ
ไทยเราก็เอาจริงนะคะถึงกับมีประกาศไฟเขียวล้ำเส้นยิงทันที
นี่เป็นการยกระดับกฎการปะทะขั้นสูงสุดเลยครับ ปกติแล้วทหารชายแดนเขาจะมีขั้นตอนเตือนก่อน แต่นี่คือข้ามขั้นตอนพวกนั้นไปหมด แล้วแม่ทัพนายกองของไทยอย่างแม่ทัพภาคที่ 2 ท่านก็เคยมอบนโยบายให้อำนาจเด็ดขาดกับทหารหน้าแนวเลยว่า ถ้าเห็นใครล้ำข้ามเขตแดนเข้ามา ลักลอบทำอะไรผิดกฎหมาย อนุญาตให้เปิดฉากยิงได้ทันที แล้วปืน M60 ที่เอาไปตั้งเนี่ยกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตรมันยิงเจาะเกราะรถยนต์ได้สบายๆ ยิงต้นไม้ขาดเป็นท่อนๆได้เลย อัตราการยิงก็รัวยับ การตั้งโชว์แบบนี้ก็เหมือนเตือนแรงไปถึงกองกำลัง BHQ และพวกทุนเทาว่ากองทัพไทยพร้อมบวกทุกเมื่อ พอเขมรเห็นแบบนี้ก็เลยต้องสั่งเบรกหัวทิ่มถอยทัพกลับไปตั้งหลักกันหมดครับ
แล้วข่าวลือออกมาเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ล่ะคะว่าฮุนเซนมีคำสั่งลับตรงถึงหน่วย BHQ ให้เตรียมกำลังจัดการทหารไทย ถ้าไม่ยอมย้ายตู้คอนเทนเนอร์
โอ้โห เรื่องข่าวลือคำสั่งลับฮุนเซนที่บอกให้จัดการไทยเนี่ย นักวิเคราะห์หลายคนมองทะลุเลยครับ ว่ามันเป็นเกมการเมืองล้วนๆ ฮุนเซนเขาอ่านเกมขาดอยู่แล้วว่า การไปรบกับไทยตอนนี้มีแต่พังกับพัง ขนาดตอนนี้เขายังต้องไปสร้างหมู่บ้านจัดสรรกันชนแถวพระตะบอง เพื่อเอาไว้รองรับมวลชนเขมรที่ต้องอพยพถอยร่นออกจากพื้นที่ การที่เขาต้องปล่อยข่าวลือแบบนี้ออกมาผ่านสื่อของเขา ก็เพื่อต้องการซื้อเวลาและลดแรงกดดันครับ อย่างแรกคือต้องการโชว์ให้คนเขมรเห็น ว่าตัวเองยังเป็นผู้นำที่เด็ดขาดไม่ยอมก้มหัวให้ไทย เพื่อรักษาฐานความนิยม อีกอย่างคือต้องการลดแรงกดดันจากพวกนายทุนจีนเทาที่กำลังโวยวายหนัก ว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ สั่งหน่วยรบพิเศษระดับพระกาฬเตรียมลุยแล้ว แต่ถ้าสุดท้ายทำไม่ได้ เขาก็จะโบ้ยความผิดไปให้ระดับปฏิบัติการอย่างฮิงบุญเฮียงรับหน้าเสื่อไปแทน ตัวฮุนเซนเองก็ลอยตัวหนีปัญหา นี่แหละครับ กลยุทธ์ฮุนเซนที่อาศัยข่าวลือปั่นหัวคนไปวันๆแต่ไม่กล้าลงมือทำจริงหรอกครับ
แล้วการที่เราดัดแปลงหลังคาตู้คอนเทนเนอร์ให้เป็นฐานบังเกอร์สำหรับตั้งปืนกลเนี่ย มันทำให้ทหารไทยเราได้เปรียบในการควบคุมพื้นที่ขนาดไหนคะ
บอกเลยว่าได้เปรียบแบบ 100%เลยครับ เรื่องนี้มันตรงกับหลักพิชัยสงครามที่ว่า ใครยึดพื้นที่สูงได้คนนั้นชนะ คือภูมิประเทศตรงด่านท่าเส้นกับทมอดาเนี่ย มันเป็นที่ราบเรียบๆ มองเห็นกันหมด ทีนี้พอทหารไทยเราเอาตู้คอนเทนเนอร์ที่สูงตั้ง 2 เมตรครึ่งมาวาง แล้วทำบังเกอร์กระสอบทรายอยู่ข้างบนพร้อมตั้งปืนกล มันทำให้ทหารเรามีทัศนวิสัยที่กว้างไกลมาก มองข้ามหัว มองลึกเข้าไปในฝั่งกัมพูชา และตึกของพวกจีนเทาได้ แล้วการยิงปืนกลจากมุมสูงกดลงมาต่ำ มันทำให้ผู้ที่หลบอยู่หลังโขดหินหรือพุ่มไม้เตี้ยๆบนผืนดินหมดทางรอดเลยครับ แถมตัวตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นเหล็กหนาๆ มันก็กลายเป็นเกราะกำบังชั้นดี ป้องกันกระสุนปืนเล็กยาวที่ฝั่งนู้นอาจจะแอบลอบยิงสุ่มขึ้นมาได้ด้วย เรียกว่าฝั่งไทยเราปิดประตูแพ้ไปเลยสำหรับการตั้งรับตรงจุดนี้
ฝ่ายการเมืองไทยเรานำโดยนายกหนูนี่เขามาแบบแข็งกร้าวนะคะ
ทั้งเพจคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาล เขาได้ออกมาโพสต์วิเคราะห์ไว้ว่า รัฐบาลไทยยุคนี้และฝ่ายการเมืองที่ยืนการจุดยืนแข็งกร้าว ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับการเจรจาลับหลังเพื่อเปิดด่าน ฝ่ายการเมืองไทยบอกชัดเจนเลยว่า ถ้าจะข้ามแดนหรือทำอะไร ต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมายและระเบียบราชการทุกอย่างให้ถูกต้อง 100% ซึ่งกว่าจะดำเนินเรื่องเอกสารผ่านแต่ละขั้นตอน มันใช้เวลาเป็นปีๆครับ ทีนี้พวกทุนจีนเทาที่คุ้นเคยกับการใช้เงินฟาดหัวเจ้าหน้าที่เขมรจนเคยตัว มันก็ไปต่อไม่เป็นเลยครับ เงินลงทุนเป็นพันล้านก็จมอยู่ตรงนั้น พอคุยด้วยเงินไม่ได้ ขู่ด้วยทหารก็ไม่สำเร็จ พวกนี้มันก็เลยจนตรอก ต้องดิ้นรนสั่งให้ลิ่วล้อไปเกณฑ์ชาวบ้านมาถือป้ายประท้วงบ้าง เอารถเครนมาทำท่าจะยกตู้บ้าง เพื่อพยายามสร้างสถานการณ์ปั่นป่วน หวังจะยั่วโมโหให้ไทยเผลอทำพลาด แล้วเอาไปฟ้องเวทีโลก หรือกดดันให้ไทยรำคาญจนต้องยอมกลับมาเจรจา แต่สุดท้าย ฝ่ายการเมืองและทหารไทยเรานิ่งมากครับ ไม่เต้นตามจังหวะที่เขาสร้างขึ้นมาเลย ทำให้พวกทุนเทายิ่งดิ้นพล่านเข้าไปใหญ่
อ๋อ
งั้นที่รถเครนขับมาประชิดแนวตู้ถ่ายรูปถ่ายคลิป แล้วก็ถอยกลับไปเอาลงโซเชียลเนี่ย สรุปแล้วมันก็สื่อฝั่งนู้นสินะคะ
ใช่เลยครับ เขาต้องการจัดฉากเพื่อรักษาหน้าตาของรัฐบาลและกองทัพเขมรเลยครับ พอครบกำหนด 3 วันที่ฮิงบุญเฮียงขู่เอาไว้ แล้วไม่มีทหารกัมพูชาโผล่มาสักคน ประชาชนในประเทศเขาก็เริ่มด่า เริ่มตั้งคำถามแล้วครับว่าไหนบอกจะไปรื้อตู้เขาไงทำไมเงียบ รัฐบาลกัมพูชาหน้าแตกสิครับแบบนี้ เขาก็เลยต้องสั่งให้พลเรือน ขับรถเครนพาณิชย์เข้ามาป้วนเปี้ยนตรงชายแดน เพื่อให้ทีมงานถ่ายรูปถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน แล้วรีบขับกลับไปเอาไปปั่นกระแสในโลกออนไลน์ของเขา สร้างสตอรี่ว่าเนี่ยรัฐบาลส่งรถเครนไปลุยแล้ว แต่ทำไม่ได้เพราะทหารไทยเอาปืนกลหนักมาจ่อหัวอยู่ เราไม่อยากให้เกิดความสูญเสียก็เลยต้องถอยกลับมา คือหาข้ออ้างหล่อๆให้ตัวเองดูดี เพื่อลดกระแสวิจารณ์ในประเทศและรักษาหน้าตาตัวเองครับ
แล้วแบบนี้ที่มันจบลงด้วยการที่รถเครนถอยทัพกลับไป มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งรูปแบบใหม่ที่อาจจะรุนแรงกว่าเดิมได้เลยหรือเปล่าคะ
บอกได้เลยว่ามันคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งรูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิมแน่นอนครับ ในแง่ของการใช้กำลังทหารแบบเปิดเผย การเอารถถังเอาทหารราบมาเป็นตรงๆแบบนั้นน่ะจบลงไปแล้วครับ ฝั่งเขมรเขารู้แล้วว่าขีดความสามารถทางการทหารของไทยเราเหนือกว่ามาก ทั้งระบบบังเกอร์ ทั้งอาวุธ ทั้งกฎการปะทะที่เด็ดขาด ขืนบุกเข้ามาตรงๆก็ตายฟรีครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่เม็ดเงินของทุนจีนเทา ธุรกิจคาสิโนและคอลเซ็นเตอร์ฝั่งนู้นมันมหาศาลเกินกว่าที่เขาจะยอมตัดใจทิ้งไปได้ง่ายๆครับ เมื่อบุกตรงๆไม่ได้ หลังจากนี้ฝั่งเขมรเขาอาจจะหันไปใช้ยุทธวิธีสงครามรูปแบบผสมผสาน หรือยุทธวิธีพื้นที่สีเทาแทนครับ
อ่า
สิ่งที่เราอาจจะได้เห็นในอนาคตอันใกล้นี้ก็คือ การใช้โดรนบินเข้ามาก่อกวนสอดแนมครับ การแอบส่งช่างมาลักลอบตัดสลักตู้คอนเทนเนอร์ในตอนกลางคืน การระดมคนมาประท้วงสร้างความวุ่นวายรายวันเพื่อกดดันทหารไทย หรือแม้แต่การย้ายฐานพยายามไปเจาะช่องทางจังหวัดอื่น ที่การป้องกันอาจจะยังไม่แน่นหนาเท่าที่ตราด ดังนั้นฝ่ายความมั่นคงและทหารไทยเราจะประมาทไม่ได้ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับลูกไม้ใหม่ๆอยู่ตลอดครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันละมิน สวัสดีครับ